ข้างหลังจุดเกิดเหตุนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีการนำน้องๆสุนัข K9 นะคะมาพักไว้ตรงนี้รวมถึง ก็ให้น้องๆได้พักแล้วก็เนี่ยค่ะจะมีพัดลมนะคะมีแอร์เป่าอากาศให้กับน้องๆนะคะ นี่น้องๆสุนัข K9 ตอนนี้น้องๆกำลังพักกันอยู่คุณผู้ชมส่งกำลังใจให้กับน้องๆ K9 ได้นะคะเพราะว่า สุนัข K9 เองก็เป็นอีกฮีโร่นะคะที่ เข้าไปช่วยค้นหาผู้รอดชีวิตนะคะรวมถึงค้นหาร่างของผู้เสียชีวิตนะคะตอนนี้ภาพและเสียงชัดเจนดีไหมคะคุณผู้ชม ถ้าภาพและเสียงชัดเจนดีกดหนึ่งเข้ามานะคะตอนนี้เรามาให้ดูบรรยากาศ ทีมแพทย์นะคะที่กำลังที่จะเข้ามาตรวจร่างกายน้องๆสุนัข K9 นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นทีมแพทย์นะคะ ทีมแพทย์ที่ดูแลสุนัข K9 แล้วก็มาช่วยทำแผลนะคะให้กับสุนัข K9 เพราะว่ามีน้องๆหลายตัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บตรงขานะคะเนื่องจาก ในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยมีทั้งเศษแก้วเศษปูนเศษเหล็กนะคะมีซากปรักหักพังแล้วก็น้องๆเนี่ยก็ เดินเท้า เข้าไปช่วยค้นหานะคะก็ได้รับบาดเจ็บ ดูค่ะบางตัวก็ เลือดออกที่ขานะคะซึ่งก็มีการปฐมพยาบาลไปแล้วล้างแผลทาแผลแล้วก็พัน ผ้าปิดแผลให้กับน้องๆ K9 ซึ่งตอนนี้น้องๆก็อยู่ในกรงนะคะแล้วก็แต่ละกรงเนี่ยก็จะมีพัดลมนะคะเป่าอยู่ให้น้องๆได้คลายร้อนกันเพราะว่าอากาศร้อนมากๆวันนี้อากาศร้อนอบอ้าวแต่ว่าฝนไม่ตกนะคะ ฝนไม่ตก ช้าๆช้าๆเนี่ย ฮีโร่สีขาวของเราตอนนี้ก็ กำลังเห่าอยู่แล้วนะนี่ ตัวนี้ชื่ออะไร
ขออนุญาตโอกาสนี้นะครับทำหน้าที่แทนผู้แทนนะครับของโครงการสุนัขกู้ภัยแห่งชาตินะครับหรือ RK หรือ K9 USAR Thailand นะครับของ
อยากยื่นใหม่อ่ะได้ไหม
หน่วยที่เรียกว่า USAR Urban Search
ไม่ต้อง
โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยนะครับ K9 USAR Thailand ได้เตรียมนะครับ K9 ที่ปฏิบัติงานมาทั้งหมด10 ตัวนะครับปฏิบัติการมาแล้ว3 วันเข้าวันที่4นะครับในหลายๆพื้นที่ทั้งโซน3โซนนะครับก็คือโซน A โซน D แล้วก็โซน C ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน ผ่านอุโมงค์ต่างๆนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่ลึกเข้าไปที่ได้รับการอนุญาตจากทางยูซานะครับแล้วก็วิศวกรให้เข้าได้เมื่อโครงสร้างมั่นคงพวกเขาได้เข้ามาในพื้นที่หลายจุด ซึ่งมีความเสี่ยงครับกับอันตรายต่อเท้าและร่างกายของเขานะครับแล้วก็ถึงวันนี้เป็นวันที่เราจะต้องทำหน้าที่ในการรายงานอย่างตรงไปตรงมาครับว่าสุนัขของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือไม่อย่างไรรวมทั้งสภาพจิตใจของเขาเป็นยังไงนะครับรวมทั้งเขามีความพร้อมที่จะทำงานต่อหรือเปล่าสักครู่หนึ่งที่เราต้องเข้าไปในโซนสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีความพร้อมจริงนะครับถึงจะเข้าไปปฏิบัติการได้เพราะฉะนั้นคุณหมอนะครับจากหลายองค์กรพี่กันครับ ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมก่อนนะครับทำไมพี่กันถึงปรากฏตัวที่นี่ พี่กันเนี่ยได้ทำอุปกรณ์หลายอย่าง และความเป็นอยู่ของสุนัข
นี่นะคะคุณผู้ชมคะก็ตอนนี้น้องๆสุนัข K9 ก็กำลัง พักกันอยู่นะคะซึ่งมีสุนัข K9 ทั้งหมดประมาณ10ตัวนะคะที่มาช่วยค้นหากันตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมจนถึงวันนี้3วัน3คืนนะคะน้องๆก็ยังคงช่วยกันอยู่
อย่างไรนะครับเพื่อจะได้อธิบายกับสังคมว่าการปฏิบัติการเช่นนี้ครับมันมีความเสี่ยงหรือไม่อย่างไรและสถานการณ์จริงๆเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้น
เพราะว่าตอนนี้มี
ฟังว่าคุณหมอ
สุนัขหลายตัวได้รับบาดเจ็บนะคะบางตัวก็โดนของมีคมบาดที่ขาบางตัวก็ตาแฉะตาแดงเพราะว่าข้างในฝุ่นเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็รวมถึงอากาศร้อนด้วยนะคะ
เป็นเสือเป็น ตัวแทนประชาชนคนไทยนะครับ
นี่ก็เป็นฮีโร่สีขาของเราที่
ที่การคุ้มครอง
เก่งมากๆเลยนะคะที่มาช่วยค้นหาภารกิจกับการ
ไม่เอาที่ ด้วยนะครับเยี่ยมบอกมาบอก
ค้นหาผู้รอดชีวิตที่ติดอยู่ใต้ซากนะคะ
สิทธิสัตว์เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับกรมปศุสัตว์ครับกรมปศุสัตว์ขออนุญาตยกมือจากกรมปศุสัตว์ครับขออนุญาตนะครับผมนี่คือกรมปศุสัตว์เหมือนกันครับนอกจากนี้ก็จะมีSOS
นี่ เนี่ย
Animal Thailand ครับ
บางตัวก็เนี่ยนี่ตัวนี้
Animal Thailand นะครับ
หัน
มีเครือข่าย
ตัวนี้หันก้นให้พัดลมนะคะน่ารักมาก
อาสาครับ
น้องน่าจะร้อน
ชื่อถือว่าหลายนะนี่หลายครับมาจากที่ไหนกันบ้างครับ
เนี่ยหันก้นให้พัดลมแล้วก็สายหางไปมานะคะคุณผู้ชม
เทคเฮาส์ ออเพค มีไหม ฮะ โรงพยาบาลสัตว์บ้านฟางดีครับ
นี่ก็มีทีมสัตวแพทย์
ตุ้มครับ ลพบุรีลพบุรีเลยเหรอ
จาก หลายโรงพยาบาลแล้วก็มาจากหลากหลายจังหวัดนะคะ
ครับ นี่ครับ สำนักงานการแพทย์ครับสำนักอนามัยกทมครับ
ที่ได้ เดินทางมาช่วยปฐมพยาบาลแล้วก็ตรวจร่างกายน้องๆสุนัข
สำนัก ครับ ที่ไม่เกี่ยว
K9
กรมปศุสัตว์
ภาพและเสียงชัดเจนไหมคะ
ครับโอเคตัวแทนนะครับแล้วก็หน่วย
หายไวๆนะคะใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้น้องๆ K9 แล้วก็ทีมเจ้าหน้าที่นะคะ
ม้าทรง หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ครับ
นี่ค่ะ
ท่าน
อันนี้นะคะก็เป็นหมอทหาร
ขั้นตอนอยากให้คุณหมอได้แจ้งทุกคนครับว่า ทาง ทีมคุณหมอได้ทำอะไรครับที่กันครับ
อันนี้ก็มีหมอทหารมาด้วยนะคะ
ขั้นตอนที่เราจะทำการ
นี่ให้ดูน้องๆผู้ชมตอนนี้น้องๆนั่ง พักกันอยู่นะคะ
โดยทางคุณหมอเนี่ย
มาดูน้องๆกันดีกว่านี่ ไปดูข้างหน้ากันจับ นี่คุณผู้ชม จะ นี่นะคะเด็กๆกำลัง ฮีโร่ใช้คำว่าฮีโร่แต่ฮีโร่สีขาวของเรากำลังพักกันอยู่นะคะ ชัดเจนนะคะโอเคค่ะ จะชัด นี่ค่ะน้องพักกันอยู่แล้วก็มีพัดลมเนี่ยเป่าหน้านะคะ ก็ให้ความเย็นกับน้องเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากๆตอนนี้จะบ่าย4 โมงแล้วนะคะจะ4 โมงเย็นแล้ว ซูม นี่นะคะเด็กๆก็พักกันอยู่น่ารักค่ะแล้วก็เก่งมากๆด้วยแล้วก็อดทนด้วยนะคะที่มาช่วยภารกิจน้อยตัวนี้นอนหลับเลยเหรอคะนี่ตัวนี้นอนหลับไปเลย หลับยังใช่ไหมอ๋อยังนั่งอยู่นะคะ ไหน ตัวไหนโอ้ตัวนี้หลับไปแล้วนะคะ เข้าไป หลับยังคะ ตัวนี้หลับแล้วอุ๊ย อากาศเย็นๆนะคะน้องหลับไปแล้วหลับยังปะ หลับแล้วนะคะ นี่โอ้อันนี้ก็หลับแล้ว น้องๆมาทั้งหมด10ชีวิตนะคะสุนัข K9 โอ้อะไร เสียงอะไร อันนี้ชื่อนารีนะคะ ตัวนี้ก็หลับ
Number one is บัวทองครับเข้าเลยครับคุณหมอไปเลยครับบัวทองเข้าเลยครับ แก้ว number two แก้วนวล number three นารี number four ซิมบ้า five
ซิมบ้า
ตัวเล็ก six
ตัวเล็ก
seven eight nine สู้ Okay, that's all. It's totally 10. 10 คุณโนด is coming.
นี่น้องๆนะคะก็กำลังพักกันอยู่คุณผู้ชม ก็ให้น้องๆได้นอนนะคะ นี่ตัวนี้น้องนารีตัวนี้น้องนารี
ตามคิวเลยนะครับตามคิว
ใช่ตัวนี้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  ตัวนี้น้องนารีนะคะก็เป็นสุนัขตัวแรกๆเลยที่ค้นหาแล้วก็ไปเจอร่างของผู้เสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม สีนวลปะนะ สีนวลนารีใช่ปะคะ
ใช่เด็ก
อันนี้นะคะ
ขอนวลดีกว่า
ไปแล้วก็ชี้แจงว่า ใช่เมียลุงจริงหรือเปล่า
ครับเราจะสัมภาษณ์มันแล้วเร็วนั่งลง
อ่าฮะ ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเอา
Stay โอเค stay ได้ครับใช่ครับใช่ครับนะครับถือไว้ถือไว้ถือไว้
ตอนนี้คือลุงอ่ะไม่มีโทรศัพท์
จับไว้จับ เอาเลยครับ
ใช่ ลูกสาวบอกไม่ได้เจอกัน8 ปี
วันนี้เข้าวันที่ 4 ของปฏิบัติการจตุจักรนะครับ ที่ K9 USAR Thailand ได้เข้ามาร่วมปฏิบัติการภายใต้ USAR Urban Search and Rescue ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย พวกเราเข้าปฏิบัติการตั้งแต่วันแรกที่ผ่านมานะครับจำนวนหลายครั้งทั้งกลางวันและก็กลางคืนใน 3 โซนด้วยกันนะครับก็คือโซน A โซน D และก็โซน C นะครับในพื้นที่ที่ได้รับการยืนยันว่ามีความมั่นคงแข็งแรงของโครงสร้าง แล้วก็ทำการเข้าไปนะครับทำการสำรวจรวมทั้งการตรวจสอบว่ามีผู้ประสบภัยอยู่หรือไม่ครับการทำงานค่อนข้างประสบความสำเร็จ สุนัขสามารถที่จะแสดงออกให้เห็นชัดเจนว่าเขาพบผู้ประสบภัยทั้ง ที่แบบการแสดงออกที่แบบเขาเห่าอย่างตั้งใจในทุกๆกรณีที่พบ หรือไม่เห่ากรณีที่ไม่พบเลยนะครับรวมทั้งการแสดงออกอีกแบบหนึ่งสำหรับกรณีการพบร่างผู้เสียชีวิตครับซึ่งสุนัขได้ทำการแสดงออกนะครับบ่งชี้นะครับถึงตำแหน่งที่ตั้งอย่างชัดเจนสอดคล้องกับการที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยได้ใช้เครื่องมือนะครับในการสแกนหาผู้ประสบภัยสอดคล้องกัน แล้วก็นำมาซึ่งการค้นพบนะครับผู้ประสบภัยในที่สุดนะครับซึ่งผลตรงนั้นต้องไปสอบถามจากผู้ที่เป็นผู้ควบคุมสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับ IC ทาง IC นะครับ Incident Commander อีกทีหนึ่งในส่วนของปฏิบัติการเฉพาะ K9 นะครับ เราก็ได้เข้าไปในหลายพื้นที่ที่ผมเรียนแล้วนะครับก็แน่นอนว่าพื้นที่เหล่านั้นนะครับก็เต็มไปด้วยอุปสรรคต่างๆนะครับ K9 USAR ในเบื้องต้นนะครับเราไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆจากการปฏิบัติงาน
ไม่มีตัวไหนไม่เอาบาดเจ็บเลย
ครับ ไม่มีตัวไหน ไม่มีตัวไหนบาดเจ็บเลยถ้าเราจะเห็นในคลิปจะเห็นว่ากลุ่มเนี้ยจะเปิดเผยว่าปฏิบัติการอย่างไรนะครับ
ครับ
แล้วก็ตรงไปตรงมาว่าเขาเจอหรือไม่เจอนะครับรวมทั้งเวลาเจอเขาปฏิบัติอย่างไรการเห่าของเขาเป็นอย่างไรนะครับอยู่ในเนื่องจากว่าเราทำงานอยู่กับหลายองค์กรทั่วโลก
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเขาเชื่อมั่นและศรัทธาการทำงานเราว่าต้องทุกอย่างต้องตรงไปตรงมาและที่สำคัญก็คือประเด็นทางการแพทย์
ครับ
เป็นข้อชี้วัดที่สำคัญมาก
ครับ
วันนี้นะครับเราโดยระเบียบของเราเราจึงมีต้องเชิญนะครับหน่วยงานการแพทย์นะครับที่อยู่ในพื้นที่มาตรวจสอบนะครับว่าผลจากการปฏิบัติงานนะครับในเวลา3วันเข้าวันที่4เนี่ยสุนัขของเราเนี่ยมีอาการป่วยหรือไม่อย่างไรมีอาการบาดเจ็บไหมสภาพจิตใจเป็นอย่างไรและเขามีความพร้อมที่จะปฏิบัติงานต่ออีกหรือไม่
ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้เราทำในทุกๆกรณีนะครับไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการตุรกีนะครับจำนวน8วันนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการอุโมงค์รถไฟฟ้าความเร็วสูงพังถล่มที่ปากช่องเราจะมีแพทย์ที่มาตรวจดูก่อนว่าเขาพร้อมหรือยังที่จะออกไปครับเมื่อทำอยู่เขาประสบอะไรอุบัติเหตุอะไรหรือไม่ครับเขาเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วกลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วเนี่ยเขามีอาการอะไรด้วยไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราจะต้องทำอย่างละเอียดแล้วก็ตรงไปตรงมานะครับวันนี้เราก็ได้เชิญนะครับได้เชิญนะครับ
ครับ ครับ
ตัวแทนของพี่น้องประชาชนก็คือคุณกันจอมพลัง
ครับ
นะครับมารับรู้การทำงานของคุณหมอแล้วก็ผลการปฏิบัติการของคุณหมอนะครับว่าเป็นอย่างไรเพื่อที่จะสื่อสารกับสังคมด้วยนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นบรรทัดฐานที่ดีกับการปฏิบัติการในกรณีที่มีอาการเจ็บป่วยของสุนัข
ครับ ครับ
คุณหมอกรม ทางกรมปศุสัตว์จะไม่อนุญาตครับให้
อืม
K9 ออกไปปฏิบัติการต่อซึ่งเป็นหลักการเดียวกันกับของ K9 USAR Thailand ที่เราให้ความสำคัญกับเรื่องของสิทธิสัตว์นะครับความปลอดภัยสูงสุดกับ K9 นี่เป็นหลักครับ
ครับเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะมีภาพที่น้องเนี่ยต้องไปตาม
ใช่
สถานที่ที่อาจจะมีเศษแก้วเศษเหล็กต่างๆคนเลยเป็นห่วงครับ
ใช่ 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 ใช่ครับประชาชนที่ติดตามเขาจะได้หายความกังวลถ้าเขาบาดเจ็บเราก็ต้องบอกจริงๆแล้วก็ต้องบอกประชาชนว่าเขาได้ทำงานแล้วแล้วเขาได้รับบาดเจ็บเขาขอยุติการค้นหานะเขาใช้เพื่อนเขาทำต่อนะครับ
ครับ
ความเสี่ยงเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ
อุบัติเหตุคือสิ่งที่เกิด
อืม
ขึ้นได้ในทุกกรณีถ้าเราเป็นนักกู้ภัยครับเราต้องพร้อมที่จะเผชิญแต่ว่าการเผชิญเหตุนั้นจะต้องทำด้วยความระมัดระวัง
อืม ครับ
ผ่านหลายๆฝ่ายคุณหมอจะเป็นคนบอกว่าสุนัขพร้อมหรือไม่ที่จะทำงาน โอเคนะ
อันนี้
โอเคสำหรับการช่วยเหลือนะครับสำหรับการช่วยเหลือสำหรับทีมเฉพาะทีม K9 USAR Thailand ขณะนี้การช่วยเหลือเพียงพอแล้วครับเรามีอาหารมีน้ำนะครับมีน้ำแข็งและมีสิ่งที่มาสนับสนุนสุนัขเนื่องจากว่าเรามาจากต่างถิ่นนะครับบางคนนะครับเป็นอาสาของเราเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดตรังครับบางคนก็เดินทางมาจากที่ที่ไกลๆนั้นนะครับมารวมตัวกันแล้วก็ฉุกเฉินมาก ไม่ได้เตรียมอะไรกันมาแต่ว่าประชาชนคนกรุงเทพก็ให้พวกเราครบเลยไม่ว่าจะเป็นแผ่นเย็นตู้อุปกรณ์คุณกันก็ให้ทุกอย่าง
เพราะอย่างตอนแรกวันแรกๆนี่ถือว่าขาดไหมฮะวัน
วันแรกขาดจริงๆครับ
อย่างวันแรกขาดอะไรบ้างครับ
ต้องบอกตรงๆว่าพวกเราก็คือ
วันแรก
นอนอยู่ในที่เลยครับในที่โน้นแหละครับอยู่ข้างๆ
ครับ
นั่นแหละแล้วนอนอยู่ข้าง
อืม
ถนนจริงๆครับนั่นแหละครับเพราะมันเหนื่อยเนาะ
ครับ
ครับหลังจากนั้นมาพี่กันเขาก็มาเห็นข้าวเขาก็ช่วยประชาชนมาเยอะมากครับอาหารและน้ำเพียงพอแล้วก็กระจายไปที่หน่วยต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลายกรณีครับทูนหัวของบ่าวผมขออนุญาตที่พูดไม่หมดจริงๆครับ
ครับ ครับ
องค์กรเหล่านี้คือสนับสนุนพวกเราไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะสนับสนุนตั้งแต่ตุรกีนะครับไม่ว่าปฏิบัติการใดอุโมงค์รถไฟฟ้าของคนเหล่านี้ติดตามพวกเรามาตลอดต้องฝากขอบคุณไปด้วยนะครับ
มีการวางแผนร่วมกับทีม K9 อื่นๆไหมคะ
ของพวกเราเนี่ยจะอยู่ภายใต้ USAR
ค่ะ
Urban Search and Rescue ของ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปภ.นะครับกระทรวงมหาดไทยเป็นหลักนะเพราะนั้นเนี่ยหน่วยนี้จะเป็นหน่วยสั่งการพวกเราทำงานร่วมกันเราฝึกด้วยกันเราปฏิบัติการในต่างแดนอุโมงค์ด้วยกันนี่คือหน่วยที่ใกล้ชิดพวกเราสุดเขาดูแลไม่ใช่ K9 เดี๋ยวเขาดูแลพวกเราซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติงานด้วยครับครับ
ส่วนทีมอื่นอย่าง K9 ของกู้ภัยทีมของทหารก็ซับใช่ไหมคะ
อันนั้น ครับอันนั้นไม่มีข้อมูลครับไม่เกี่ยวข้องแต่ทีมเนี้ยครับผมเป็นผู้ดูแลแล้วก็ปภ.เป็นคนที่ดูแลพวกเราอีกทีนึงครับครับ
โอเคค่ะ
เรียบร้อยแล้วได้ครับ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 ดีครับดีครับดีครับ
แต่หนูตรงนี้หนึ่งว่าแล้วเวลาไปทำงานด้วยกันอะคือต่างคนต่างไปแต่ละทีมใช่ไหม
อ๋อไม่ครับไม่ครับของเราเนี่ยจะเป็นพื้นที่ได้รับมอบหมายพิเศษทำเฉพาะทีมนี้เท่านั้นนะครับเคลียร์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 ทีมอื่น
แต่ทีมอื่นเราไม่ทราบใช่ไหมคะ
อันนั้นไม่ทราบจริงๆครับไม่ทราบจริงๆครับ
จับได้ไหม
ครับผม
โอเค
ใช่ครับใช่ครับ Incident Commander IC เนี่ยเขาจะแจ้งเรา
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ทางน้องๆสุนัข K9 ยูซานะคะประมาณ10ตัวนะคะที่มาร่วมปฏิบัติการค้นหาตอนนี้น้องๆก็กำลังพักแล้วก็ไปตรวจสุขภาพด้วยนะคะ
นวลนารี นวลก่อนนวลไปก่อนครับไม่ใช่ของนวลนวลไปหาหมอครับ
ตอนนี้น้องๆก็กำลังต่อคิวเข้าไปตรวจสุขภาพนะคะ
ช่วยกันไปช่วย support นวลหน่อยครับ เยี่ยมช่วย support นวลหน่อย
พี่ขาเดี๋ยวขอ contact พี่หน่อยได้ไหม
ได้ครับ ดร.อลงกฎครับ
ดร.อลงกฎ
ดร.อลงกฎชูแก้ว
ดร.อลงกฎ
ชูแก้วครับ
ชูแก้วตำแหน่งเป็น
รองผอ.
รองผอ.ปภ.
ไม่เอา ใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไปขอบคุณนะ
อนาคตครับอนาคตอนาคตครับอนาคต
อนาคตค่ะ รองผอ.
รองผอ. K9 ยูซาเลยครับ K9 ยูซาเลยผมจะไอ้นู้นมันยาวใช่ไหมรองผอ.
รองผอ K9 ยูซา
K9 ยูซาครับ K9 ยูซาไทยแลนด์ด้วยนะมีคำว่าไทยแลนด์ด้วย
ขอเบอร์ติดต่อ
ต่างประเทศอื่น ฮะ
เบอร์ติดต่อ
081
ค่ะ
172
ค่ะ
5670
56
70ครับ
56แล้วอย่างนี้จะไปร่วมค้นหาปฏิบัติการที่เมียนมาป่ะคะ
ถ้าเขาสั่งก็ต้องไป
ต้องไป
แต่ว่าเราเองก็
ตรงนี้มีทั้งหมด10 ตัวใช่ไหมคะ
มี10ครับ
10ตัวซาฮาราอยู่ไหนคะ
ใช่ครับ ฮะ
ซาฮารา
ซูน่าสุดนู่น
ตัวแรกเลยป่ะคะ
ตัวแรกด้านโน้นอยากไปหาไหมล่ะหาซูได้เลย ซื้อเอาไหม
อะไรนะคะ
อยากไปหาไหม ซู You want to meet Sahara at
ซาฮารา พาไปดูซาฮารานะคะทุกคน น้องซาฮาร่าตัวซาฮาร่า อ๋อนี่ซาฮาร่า ซาฮาร่านะคะ เดี๋ยวหนูดูกล้อง ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมซาฮาร่า What's your name อะไรนะคะ ลี ลิลลี่อ๋อนี่ตัวนี้นะคะซาฮาร่าตัวนี้จับ
ลิลลี่
ตัวนี้ลิลลี่นะคะ ตอนนี้น้องๆกำลังพักตากพัดลมอยู่
ซิมบ้า
What's your name
ซิมบ้า
ซิมบ้า ฮะ ยูเล็ก ตัวนี้ตัวเล็ก น้องตัวเล็กนะคะหลับเหรอคะ ยังไม่หลับนะ น้องตัวเล็กนะคะ ตัว
ลิลลี่
ซาฮาร่าลิลลี่ตัวเล็กกล้อง ตัวนี้
อันนี้ไม่มี
ซิมบ้าซิมบ้าอยู่ทางโน้นซิมบ้าอยู่ข้างหลังอันนี้ล่ะคะ น้องนารีจับดูกล้องหน่อย น้องนารีนะคะ ตัวนี้ไปตรวจสุขภาพอยู่ นะคะแล้วตัวที่เดินมาล่ะคะตัว
อันนั้นคือโกทอง
โกทอง
ตรวจสุขภาพเสร็จแล้วโกทอง
น้องโกทองนะคะโกทองตรวจสุขภาพเสร็จแล้ว น่ารักมากอ๋อมีบัตรประชาชนด้วยเหรอคะ น้องโกทองหนูไปมอนิเตอร์ฝากกล้องนู้น น้องๆตรวจสุขภาพกันอยู่นะคะคุณผู้ชม ตรงนี้สุนัข K9 ยูซานะคะจากทีมสุนัข K9 ยูซาสุนัขกู้ภัยแห่งชาตินะคะ ตรงนี้ก็มีทั้งหมด10ตัวด้วยกันที่มาร่วม อันนี้ไปไหนคะตรวจสุขภาพเหรอคะ น้องลิลลี่อ๋อน้องตัวเล็กจำชื่อสลับกัน อย่างนี้ก็ให้น้องๆพักกันก่อนใช่ไหมคะ พักอยู่
ค่ะพักอยู่ค่ะเผื่อว่าดูก็แบบมีเวลาให้เขาได้ออกจากกรงแล้วจะได้ฉี่บ้าง
อ๋อ โอ้ ทำไมหน้าหนูตกตื่นแตกตื่นอย่างนั้นล่ะลูก น้องนารี นารีนะคะน้องนารีณตอนนี้ค่ะณตอนนี้ทางสุนัข K9 กำลังตรวจสุขภาพกันอยู่นะคะต่อคิวตรวจสุขภาพกันอยู่เดี๋ยวเราดูพาไปดูตรงจุดที่น้องๆตรวจสุขภาพกันนะคะทุกคน อันนี้ก็มา ขึ้นแท่นตรวจสุขภาพ นี่นะคะทีมสัตวแพทย์เองตอนนี้ก็กำลังตรวจสุขภาพน้องๆอยู่นะ ก็มีการเช็คขา เนี่ย เพราะว่าน้องๆมาร่วมปฏิบัติการกันตั้งแต่วันที่ 28 นะคะ
ส่งข้อมูลเข้าไปสุนัขกี่ตัวจากหน่วยไหนตอนนี้ตรวจสุขภาพ
จ้าบดูด้วยเอาภาพแบบนี้ หนูดู
ขออนุญาตก็ขยับให้นิดนึงนะครับพอดีผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าขอนิดนึงจะได้น้องหมาจะได้ไม่ตกใจมากครับ
อ่ะ
โอเค
โอเค
ครับ โอเคครับให้สเปซนะครับให้สเปซครับ
ตอนนี้ก็ให้น้องๆพักกันก่อนนะคะพักตรวจสุขภาพกันก่อนเพราะว่าน้องๆปฏิบัติงานมาตั้งแต่วันที่ 28 แล้ววันนี้ก็3วัน3คืนแล้วนะคะที่น้องๆมาช่วยกันค้นหาผู้ที่ติดค้างอยู่ใต้ซากนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่รอดชีวิตหรือว่าผู้ที่เสียชีวิตนะคะ สุนัขเองก็จะมี สามารถดมกลิ่นได้นะคะ โอเคสวัสดีทุกคนนะคะ น้องๆ ไข่อะไร ไม่ไข่มาไปก่อน
ดูสภาพจิตใจว่าเครียดไม่เครียดแหละ
ของยูซาไม่มีตัวไหนเจ็บเลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีตัวไหนเจ็บที่เห็นไม่มีตัวไหนเจ็บถึงได้ เอา make sure ก่อน
อ๋อโอเค
อย่างน้อยดูเรื่องอุ้งเท้าเรื่องอะไร
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้น้องๆสุนัข K9 จากยูซาไทยแลนด์นะคะก็มาตรวจสุขภาพซึ่งทางเจ้าหน้าที่บอกว่าน้องๆไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะทั้ง10ตัวไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าเพื่อความ make sure ก็เอาน้องๆมาตรวจสุขภาพก่อนดูตรงบริเวณอุ้งเท้าของน้องนะคะว่ามีบาดแผลหรือว่าเลือดออกหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไป ติดตามสถานการณ์กันต่อนะคะกับภารกิจค้นหาผู้รอดชีวิต พี่เบียร์พอแล้ว สุนัขที่เราเห็นนะก็มาจากหลากหลายทีมอันนี้ทีมใหญ่ก็จะเป็นทีมจากสุนัข K9 นะคะ K9 ยูซา
มาตรงจุดเกิดเหตุ
ตอนนี้ภารกิจค้นหาผู้รอดชีวิตนะคะผู้ที่ติดอยู่ใต้ซาก อาคารถล่มตอนนี้ก็ยังคง ค้นหากันอยู่นะคะทุกคน ตอนนี้กี่โมงแล้ว 4 โมงเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ล่วงเลยมา 72 ตอนนี้75 ชั่วโมงแล้วนะคะกับภารกิจค้นหาผู้สูญหายที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารถล่มถึงแม้ว่าจะเลยขอบ 72 ชั่วโมงมาแล้วแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ยังคงค้นหากันต่อไปถามว่าเลย 72 ชั่วโมงมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ก็ยังคงมีความหวังค่ะ เพียงแต่ว่าผู้ที่ติดค้างที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ร่างกายเขาจะอ่อนแอลงเรื่อยๆเพราะว่า ไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่ วันที่เกิดเหตุนะคะจนถึงวันนี้ก็3 วัน 3 คืนแล้ว เราก็ภาวนากันนะคะว่าให้ผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากเนี่ยรอดชีวิตเยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าเมื่อประมาณช่วงเที่ยงที่ผ่านมาทางรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็บอกว่าพบสัญญาณชีพอ่อนๆ แต่ว่าตอนนี้กำลัง หาวิธีที่จะเข้าไปช่วยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศคุณผู้ชมก็มี หลากหลายจิตอาสานะคะ หลากหลายจิตอาสาที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะบาง ก็มามีตั้งเต็นท์นะคะแล้วก็ มีน้ำมีอาหารแจกก็ต้องขอบคุณทุกจิตอาสาเลยนะคะที่มาช่วยกันในวันนี้
หมดยังอะคะ หมดแล้วเหรอคะ หิวน้ำอะ
โอเคคุณผู้ชมนี่ก็เป็นความ เคลื่อนไหวล่าสุดตอนนี้นะคะตอนประมาณ 4 โมงเย็น เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมยังไงนะคะเดี๋ยวทางอีจันจะขึ้นไลน์ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อตอนนี้ขออนุญาตพักสักครู่เดียวค่ะ